แต่ปีนี้ยุค New Normal
ค่ะ
ปกติจะเดินเท้า แต่ปีนี้ขบวนแห่มาเป็นรถยนต์นะคะ เดี๋ยวไปปิดท้ายกันด้วยภาพนี้ค่ะ
ค่ะ
ทั้งหมดนี้คือเนชั่นทันข่าวเที่ยง เรา3คนนะคะ คุณสรารัตน์ คุณพัชยากร ดิฉันสุภวรรณพร้อมทีมงานลาไปก่อน เรามีนัดกันจันทร์ถึงศุกร์เนชั่นทันข่าวเที่ยงเที่ยงตรง วันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
การันตีด้วยคุณภาพ บริษัทอ้วยอันโอสถจำกัด ได้รับรางวัลเกียรติยศ อย. Quality Award ปี 2564 ในประเภทสถานประกอบการ ด้านผลิตภัณฑ์สมุนไพร ที่มีจริยธรรม และรับผิดชอบต่อสังคม ต่อเนื่องเป็นครั้งที่ 8 ยาวนานถึง 8 สมัย จากสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาหรืออย.สำหรับในปี 2564 นี้ พิเศษกว่าทุกปี เนื่องจากมีการจัดมอบรางวัลขึ้นในรูปแบบ New Normal เพื่อลดการสัมผัสป้องกันการแพร่ระบาดเชื้อไวรัสโควิด -19 อย่างต่อเนื่อง งานนี้นายอนุทินชาญวีรกูล รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขเป็นผู้มอบรางวัลให้แก่สถานประกอบการผ่านระบบออนไลน์ โดยมีนายชนันท์สมบูรณ์เวชการ กรรมการผู้จัดการบริษัทอ้วยอันโอสถจำกัด เป็นตัวแทนรับมอบรางวัลอันทรงเกียรตินายชนันท์สมบูรณ์เวชการ กรรมการผู้จัดการบริษัทอ้วยอันโอสถจำกัดเปิดเผยว่า อ้วยอันโอสถเป็นสถานประกอบการผลิตภัณฑ์สมุนไพรที่ได้รับรางวัลนี้มากที่สุดในปัจจุบัน ซึ่งได้แสดงให้เห็นถึงการไม่หยุดพัฒนาและสร้างความเชื่อมั่นในมาตรฐานการผลิตที่เป็นที่ยอมรับและเชื่อถือได้เป็นอย่างดี ทั้งในตลาดเมืองไทยและต่างประเทศ นับเป็นความภาคภูมิใจของผู้บริหารและพนักงานในบริษัททุกคนที่ตั้งใจทำงานอย่างสุดความสามารถผู้บริโภคสามารถมั่นใจในคุณภาพผลิตภัณฑ์สมุนไพรของบริษัทมากยิ่งขึ้น ภายใต้คำขวัญ คุณภาพ ปลอดภัย ใส่ใจสังคม ปัจจุบันผลิตภัณฑ์ที่อยู่ภายใต้แบรนด์อ้วยอันโอสถ ประกอบด้วย มังกรทอง เฮอร์เบิลวัน มิสเตอร์เฮิร์บ อ้วยอัน เหรียญแดง ไก่ดำ โดยสามารถติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ www.uian.com หรือทาง LINE Official @uian_osot